คลิปนี้ก็เป็น เส้นหมี่แห้ง นะฮะเส้นหมี่คือหมี่ขาว แล้วก็ แห้งนะฮะหมูกรอบ ร้านข้าวมันไก่ลุงหนวดเขาก็จะมี เขาก็จะมีเครื่องเคียงอะไรอย่างเงี้ยคือ ให้ น้ำซุปมา ตักเพิ่มได้คือหมายถึงว่าให้น้ำซุปมาแล้วก็มี อันนี้คือหัวไชเท้านะ วันนี้ก็เลยต้องถ่ายคลิปยาวๆหน่อย ผมเองเนี่ย เหมือนอาหารร้านนี้ประจำนะแต่ไม่ได้มีส่วนได้เสีย อะไรกับทางร้านนะ ก็คือหมายถึงว่าก็คือเขามี เขาเรียกว่าอะไร อัธยาศัยไม่ตรีดี ก็ตรงนี้นะฮะ ก็เรียกว่าเป็นซีอิ๊วไหม แล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ <laughs> ใส่สักนิดนึงให้หวานๆแล้วก็เอาน้ำส้มมาใส่ ให้มันเปรี้ยวๆ แต่ที่ขาดไม่ได้นะที่ขาดไม่ได้คือพริกพริกนี่ต้องเผ็ดนะ เนี่ย จัดไปเลย น้ำตาล นิดนิดหน่อยแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ผงนั่นแหละ แล้วก็มีน้ำพริกเผา เมื่อกี้มันเป็นผงอันนี้ ผงไอ้ จำไม่ได้แล้วลืมไปแล้วแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะกินกันนะฮะ ก็ที่ร้านข้าวมันไก่ลุงหนวดก็จะอยู่ตรงระหว่าง ถ้ามาจากทางโน้นก็จะมาจากตลาดหัวตะเข้มุ่งไป ทางสนามบินสุวรรณภูมิก็ตลาดหัวตะเข้ก็จะผ่าน ซอยจินดาก่อนเนาะ แล้วก็ถึงร้านข้าวมันไก่ลุงหนวด เลยไปอีกก็จะเป็นสวนพระนครแต่ ขึ้นสะพานข้ามไปก็จะเป็น สนามบินสุวรรณภูมิ ถ้าคนแถวนี้เขาก็จะรู้จักกันเนาะ เดี๋ยวผมจะลงหมุดปักไว้ให้ในGoogle Map นะไม่ยากนะ เขาเปิด24 ชั่วโมงนะฮะ เปิด24 ชั่วโมงเลยทีเดียวแล้วก็ มี นี่นะฮะก็ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวหมูกรอบข้าว หมูแดง แล้วก็มีก๋วยจั๊บยวนด้วย <laughs> ขายทุกอย่างเลย <laughs> สอบถามแล้ว มาจาก <laughs> อีสานนะ ก็กินไปเลยฮะ เดี๋ยว พอ ตอนนี้กินไปเสร็จปั๊บ คอเรามันแห้งไง มีเกี๊ยวแห้ง แล้วก็ เส้นหมี่ แล้วก็ เขาเรียกไป เอามากลั้วคอด้วย น้ำซุปนะฮะ ร้านข้าวมันไก่ลุงหนวดเขามีให้ตลอดนะฮะ โอเคฮะ รีวิวนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ